กลับมาสู่ในช่วงที่ สาม ค่ะ กับช่วง V Victory ชัยชนะเป็นของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ช่วงนี้นะคะ
ไม่ยอมแพ้
เราไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะพี่น็อตเพราะว่าเรามีบุคคลท่านนี้ค่ะที่สำเร็จนะคะ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยเรียกได้ว่ายากลำบากเหลือเกิน แต่จะเป็นใครนั้นไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ไปค่ะ
V Victory สนับสนุนโดย สปอร์ตฮีโร่
ครับท่านผู้ชมครับ V Victory สัปดาห์นี้ครับเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาในสังกัดสพฐหรือคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งครับในกรุงเทพมหานครได้สร้างชื่อเสียงจากแวดวงกีฬาครับโดยเฉพาะกีฬาบาสเกตบอล โรงเรียนนั้นก็คือโรงเรียนวัดน้อยนพคุณครับวันนี้ท่านผู้อำนวยการมนัส ปิ่นนิกรอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการมนัสครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอแสดงความยินดีก่อนกับวัดน้อยนพคุณนะครับในแวดวงกีฬาบาสเกตบอลอย่างยาวนานผมต้องเรียนถามท่านผู้อำนวยการมนัสเลยครับว่า ทำยังไงถึงกีฬาบาสเกตบอลวัดน้อยนพคุณถึงได้มีชื่อเสียงขนาดนี้ครับ
ครับ ครับเดิมหลังจากในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าได้เข้ามา รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
ครับ
ได้ศึกษาบริบทของโรงเรียนแล้วนะครับพบว่า
อืม
ในด้านกีฬาบาสเกตบอลเนี่ย
ครับ
ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
จนถึง นักกีฬาของเราสามารถที่จะ มุ่งสู่ทีมชาติได้มาหลายยุคหลายสมัย
ครับ
เพราะนั้นทำอย่างไรเราจะคงสภาพนี้หรือพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
อืม ครับ
ก็เป็นโจทย์ซึ่งคิดว่ายากพอสมควรในการที่จะคงอยู่และพัฒนาต่อไป
ครับครับก็คงต้องเรียนถามประวัติส่วนตัวท่านผู้อำนวยการมนัสนิดนึงครับว่าเป็นคนจังหวัดไหนเรียนที่ไหนครับ
ครับผมเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาโดยกำเนิด ก็เรียนทั้งระดับชั้นประถม
อืม
มัธยมมัธยมนี่จบราชสีมาวิไลครับซึ่งซึ่งสร้างชื่อ
เอาหอโรงเรียนประจำจังหวัดครับ
ครับสร้างชื่อเสียงแล้วก็ต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทที่นั่น
โอ้จบมขเลยแล้วอาจารย์เล่นกีฬาอะไรหรือเปล่าครับ
ครับผม ครับผมเป็นนักฟุตบอลมาตั้งแต่อยู่ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเลยครับ
เป็นตัวโรงเรียนราชสีมาเป็นตัวมหาลัยขอนแก่น
ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นตัวเขต
ครับแล้วก็เป็นตัวแทนจังหวัดด้วย
โอ้โหสุดยอดอาจารย์เล่นตำแหน่งอะไรครับฟุตบอล
อ่าผมเล่นอ่ามิดฟิลด์ครับ
มิดฟิลด์โอ้โหแปลว่าต้องวางแผนอยู่ในหัวตลอด
อ่ามิดฟิลด์ตัวรุก ครับเป็นห้องเครื่องของของของฟุตบอลเลยครับ
<laughs> ทีมฟุตบอลครับ แล้วทำทำยังไงถึงได้มาเป็นท่านผู้อำนวยการที่วัดน้อยนพคุณครับ
อ่า
ก่อนหน้านี้
อ่าเนื่องจากสพฐเนี่ยได้เปิดเปิดการสอบอ่
ผู้บริหาร
ตำแหน่งผู้บริหารขึ้นก็ก็เลยอยากจะ
พัฒนาตัวเอง
เปลี่ยนพัฒนาตัวเองเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเราอยากทำแต่ถ้าเราเป็นครูเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ทำไม่ได้
ใช่ครับ
ครับก็อยากจะมาพัฒนาการศึกษาหรือเรื่องอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติครับ
ครับแล้ววันหนึ่งครับก็มาถึงครับผ่านไปเกือบสามปีของวัดน้อยท่านผู้ในการมนัสได้สร้างผลงานอย่างต่อเนื่องสิ่งหนึ่งครับที่เป็นที่น่าภาคภูมิใจเลยนะครับการคัดเลือกตัวเยาวชนหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครับอาจารย์เล่าที่มาที่ไปตรงนี้ให้พวกเราได้ฟังหน่อย
ครับ ที่มาที่ไปสืบเนื่องจากในในปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราสามารถเป็นแชมป์
อืม
ประเทศไทย
ครับ
รุ่นอายุ สิบห้า ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นขุมกำลังบาสเกตบอลหญิงของเราเนี่ย
อือฮึ
ส่วนใหญ่แล้วน่าจะอยู่ที่วัดน้อยนพคุณเป็นหลัก
ใช่ครับ ก็เลยได้เป็นตัวแทนหรือได้เป็นสถานที่ในการคัดเลือกในปีนี้การคัดเลือกอาจารย์ ได้หลายๆโรงเรียนนักเรียนกว่านักกีฬาทั่วประเทศ จากเป็นพันเหลือเป็นร้อยแล้วตอนนี้เคี่ยวจนข้นเหลือประมาณเกือบห้าสิบคนตรงนี้อาจารย์มองพวกเขาเป็นยังไงบ้างครับจากหลากหลายโรงเรียน
ครับ รู้สึกดีใจที่เห็นเห็นเยาวชนของชาตินะครับโดยเฉพาะกีฬาบาสเกตบอล
ครับ
ซึ่งจะได้พัฒนาให้สู่แนวหน้าของเอเชียเนี่ยผมถือว่า
อืม
เป็นโอกาสดีที่จะได้สนับสนุนครับ
ครับก็วัดน้อยนพคุณพร้อมไม่พร้อมก็ปีที่แล้วก็เป็นแชมป์ประเทศมาแล้ว
ครับ
ในรุ่นสิบห้าอย่างที่ท่านผู้ในการบอกแต่ว่าจะติดกี่ตัวจะได้ไปเมดานไปอินโดนีเซียกี่คนเราไม่รู้แต่ตอนนี้ครับโรงเรียนวัดน้อยนพคุณไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้
ครับผม
อาจารย์มีแผนการหรือว่าวางโครงการโครงงานของวัดน้อยนพคุณไว้ยังไงบ้างครับ
ครับ ที่ได้คุยกับสตาฟโดยเฉพาะเฮดโค้ชของเรา
บาสเกตบอล
ครับของของครูพงศักดิ์เนี่ย
ครับ
เราจะวางแผนว่าในเรื่องของเยาวชนทีมชาติเนี่ย
อืม ครับ
ปีนี้ น่าจะ มีของเราเข้าไปร่วมเยอะแล้ว
อืม
เยาวชนแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
อีกไม่เกินสองปีเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเป็นแชมป์เยาวชนแห่งประเทศไทยให้ได้
อืม ครับกีฬาเยาวชน
ครับนอกจากนั้นเรายังยัง ส่งรุ่นพี่ๆเนี่ยเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตซึ่งซึ่งเราเอ็ม
ครับ อ๋อ
โอ ยู อยู่ด้วยกันเขาก็จะสนับสนุนบาสต่อเนื่องซึ่งซึ่งเราจะพัฒนาเป็นกีฬาอาชีพสนับสนุนและก็เป็นในเรื่องของทีมชาติต่อไป
ครับ อ๋อแล้วเวลาที่ท่านผู้ในการมนัสให้สตาฟโค้ชหรือว่าให้อาจารย์พงศักดิ์ไปดูหานักกีฬามาเรียนกับวัดน้อยนพคุณนี่อาจารย์มีหลักหรือมีเกณฑ์ยังไงให้เขาไปบ้างครับ
อ๋อครับเราเราจะมีโรงเรียนซึ่งซึ่งเป็นพันธมิตรของเราอยู่สองสามสองสามที่ด้วยกันที่เป็นหลักนอกจากนั้นยังให้โอกาสนักกีฬา
อ๋อทั่วประเทศอืม
ที่อื่น
ครับ
เราก็จะ คล้ายๆแมวมองนะครับเราก็จะไปดูความสามารถแล้วเราก็จะคงจะประสาน
อ่าฮะ มีเปิดคัดเหมือนกัน
เอาเหมือนกันฮะ
แล้ว
แล้ว ในใน อนาคตเนี่ย
ครับ
เราก็อาจจะมีโครงการพิเศษในเรื่องของกีฬาบาสเกตบอล ให้นักเรียนได้เข้ามาเรียนฟรีฮะ
อ๋อ ครับ โอ้ได้มาเรียนฟรีตอนนี้นักกีฬาบาสเกตบอลในในโรงเรียนวัดน้อยนพคุณนี่มีมากน้อยแค่ไหนแล้ว
ให้มาเรียนฟรี สี่สิบแปดคนตอนนี้
โอ
ครับพักกินนอนอยู่
้สิ ที่โรงเรียนเลย
ข้างบนนี่เลยโรงยิมที่ที่เรากำลังนั่งคุยกันเนี่ยครับ
ครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะครับว่าวัดน้อยนพคุณที่บอกว่าสร้างนักกีฬาระดับตำนานระดับทีมชาติมาท่านผู้อำนวยการมนัสสร้างจากชั้นห้าเนี่ยนะ
ครับชั้นห้านี่เลย
โอ้โห
โดยโดยงบประมาณของโรงเรียนเป็นหลัก
ครับ
เราไม่มี ยังไม่มีผู้สนับสนุนจากเอกชน
ครับ
นะครับถ้าถ้ามีมาเราคิดว่าเราน่าจะทำได้เยี่ยมกว่านี้
ครับก็คงต้องเรียนไปยังผู้ใหญ่ใจดีที่สนใจอยากจะมาสนับสนุนกีฬาบาสเกตบอลของโรงเรียนวัดน้อยนพคุณก็ติดต่อมาหาผอ.มนัสได้เลย
ครับ ได้เลยครับได้มาช่วยกันสร้างนักกีฬาสู่ชาติของเราให้ยิ่งใหญ่
ครับ
ในอาเซียนก่อนอันดับแรกครับ
ครับ ที่ที่ผมบอกว่าชั้นห้าเนี่ยเพราะว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ ที่มีโรงยิมหรือมีโรงยิมสพฐก็ดีหรือจะเป็นโรงสนามกลางแจ้งก็ดีท่านผู้อำนวยการมนัสได้วางแผนที่จะสร้างอะไรไว้บ้าง
ครับ ครับ อ่าตอนนี้เราได้รับงบประมาณจากสปทที่จะสร้างหลังคาคุมสนามนะครับ
ครับ ที่เขาเรียกโดมนะ
ครับเขาเรียกโดมซึ่งจะเสร็จในเดือนหน้า และแผงเราก็จะทำสนาม กีฬาอเนกประสงค์โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของบาสเกตบอลด้วย
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูงบประมาณที่จะมาทำพื้นเราได้งบประมาณเฉพาะโดมนะครับ
ครับ
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดจะสนับสนุนก็ก็เชิญ
ส่วนใหญ่ ฮะ ครับก็เรียกว่างานก็ต้องเดินไปกับงบประมาณด้วย
ครับงบประมาณด้วยนี่
นะครับ เราคุยมาทางด้านกีฬาเยอะแยะแล้วแต่วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่อาจารย์บอกไว้เรื่องวิชาการเราเป็นไงครับอาจารย์
ครับในเรื่องของวิชาการเราก็ไม่ทิ้งนะครับโรงเรียนเราเนี่ย ได้รับ ได้ผ่านการประเมินแล้วก็ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลซึ่งซึ่งซึ่งเป็น นวัตกรรมของสปทที่จะพัฒนานักเรียนสู่ระดับโลกให้ได้เพราะฉะนั้นเราจะพัฒนานักเรียน
ครับ อืม
นอกจากกีฬาก็ยังมีด้านวิชาการนะครับแล้วก็เรื่องหลักสูตรก็ไม่เป็นสองรองใครในย่านนี้เรามีให้เลือกอย่างหลากหลาย
ครับ ครับ
ในในทั้งชั้นม.ต้นแล้วก็ม.ปลายม.ปลายนอกจากวิชาการเรายังมีอาชีพเราร่วมมือกับทาง ซี พี เปิด
อ๋อ
สายวิชาชีพ
ครับ
ร่วมไปด้วยครับตาม นโยบายของสปท
ก็แปลว่าไม่ได้เรียนอย่างเดียวหรือไม่ได้เล่นกีฬาอย่างเดียว
ครับ
ยังหางานให้กับนักเรียนที่จบจากวัดน้อยนพคุณด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้สุดยอดจริงๆครับแล้วก็ท่านผู้ในการอยากทำอะไรให้กับวัดน้อยนพคุณอีกครับในอนาคต
ครับ เเรื่องที่อยากทำมากที่สุดเลย
ครับ
สองสามลำดับลำดับแรกคืออยากจะพัฒนาบาสเกตบอลของเราเนี่ย ให้ ก้าวหน้ากว่าที่เป็นอยู่ถามว่าอิ่มไหมกับชัยชนะยังยังกระหายที่จะชนะในในในทุกขณะเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
ไหนๆเราเป็นฐานแล้ว
ครับ
อยากจะส่งเสริมให้มากที่สุด
อืม
ในด้านศักยภาพของนักเรียนก็จะพัฒนาให้ทันทุกโรงเรียนนะครับ ของเรื่อง และ
ก็ก้าวเข้าสู่อาเซียนด้วยช่วงปลายปีนี้ก็นักเรียนของวัดน้อยนพคุณเราก็เตรียมตัวอยู่แล้วตั้งแต่ปีที่ผ่านมาทางท่านผู้อำนวยการมนัสก็ได้มีการเตรียมทั้งเรื่องธงสัญลักษณ์เรื่องคำกล่าวเรื่องสวัสดีต่างๆ
ก้าวเข้าสู่อาเซียน ครับผม
ของในอาเซียนแล้วก็แน่นอนครับนักกีฬาก็เป็นจุดสำคัญในการสร้างชื่อเสียงให้กับวัดน้อยนพคุณ
ครับ
อาจารย์เห็นความสำเร็จของพี่ๆเขาแล้วเนี่ยอาจารย์บอกรุ่นน้องที่มาใหม่เขายังไงบ้างครับที่มาอยู่วัดน้อยนพคุณ
ครับ ครับผม ได้คุยกับนักกีฬาที่อยู่กับเรานะครับให้ถึงภาพความสำเร็จของรุ่นพี่ที่ที่ก้าวออกไปจากจากโรงเรียน
ครับ
ก็จะมีที่เรียนต่อมากมายประสบผลสำเร็จเรียนนักเรียน นักกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียนดีนะครับเพราะเขามีวินัย
ครับ
ในการเรียนเพราะนักกีฬาเนี่ย มีวินัยอยู่แล้วเรามาเสริม กับการเรียนก็
อืม
เจริญก้าวหน้าพี่ๆเนี่ยประสบผลสำเร็จมาเยอะแยะมากมายในเรื่องการทำงานก็ดีการเรียนก็ดี
ครับ ครับก็เป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องทำให้รุ่นน้องนั้นเจริญรอยตาม
ครับ ครับผม
แล้วก็มีแบบอย่าง
มีแบบอย่าง
นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ็ม โอ ยู กับธุรกิจบัณฑิต
ครับ
จริงๆแล้วธุรกิจบัณฑิตเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่ค่าค่าเล่าเรียนนี้สูงเด็กว่าน้อยไปนี่เสียค่าเล่าเรียนไหมครับ
ไม่เสียสักบาทเลยครับ
อ๋อได้เรียนได้ทุนนักกีฬาด้วย
ทางทาง ทางธุรกิจบัณฑิตดูแลจนจบ การศึกษาเลยจนถึงปริญญาโทนะครับไม่ไม่เฉพาะปริญญาตรี
อ๋อ ครับ
ซึ่งซึ่งมี รูปแบบที่ พี่ๆเขาประสบผลสำเร็จเยอะแยะมากมาย
ครับฟังดูแล้วอยากจะมาเป็นนักกีฬาวัดน้อยจังผู้ปกครองหลายคนสงสัยแล้วก็อยากจะสอบถามท่านผู้อำนวยการเลยครับว่าจะต้องเตรียมลูกหลานเขายังไงให้มาเป็นนักกีฬาของวัดน้อยนพคุณ
ครับ ในในต้นปีเนี่ยเราเราจะ รับนักกีฬา
ต้นปีห้าเก้า
ครับทุกต้นปีรับนักเรียนปกติแต่ในปีนี้จะเปิดเป็นโครงการพิเศษ
อืม ครับ
สำหรับ นักกีฬาบาสเกตบอลก็จะคัดดูนะครับว่าใครมีความสามารถ ที่พอจะเล่นกีฬาบาสเกตบอลหรือหน่วยก้านดีตามที่สตาฟโค้ชเขาดีไซน์แบบมาว่าสเปคไหนอาจจะสูงก่อนไม่เป็น
สูง อ่า อ่า
สตาฟเราเก่งก็มาปรับได้ก็มาเรียนเรียนที่นี่เรียนฟรีครับ
อืม
เรียนฟรีทุกรายการ
ครับ
แล้วก็มีอาหารให้ทานอยู่สองมื้อ
ครับ
นะขนาดนี้สองมื้อแต่พยายามที่จะให้ครบมื้อ
ครับ
นะครับแล้วก็มาผ่านกระบวนการของวัดน้อยนพคุณ ซึ่งเป็นโมเดลของสตาฟเรา
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วถึงไม่เก่งมา ก็เก่งได้ครับเพราะว่าอย่าง แชมป์สิบห้าปีนักเรียนมาอยู่กับเราสองปีนะครับ รุ่นสิบห้าปีได้นักกีฬายอดเยี่ยมเลยเมื่อคราวที่แล้ว
อ๋อ ครับ
ครับผม
นั่นก็คือการวางแผนงานไว้อย่างยาวนานแล้วก็ มั่นคง
ครับ
ทำให้เห็นถึงผลสำเร็จแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นความสำเร็จของวัดน้อยนพคุณไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้วันที่เราบันทึกเทปก็มีการคัดเลือกตัวนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีครับที่จะไปเมดานที่อินโดนีเซียเป็นรายการของสมาคมกีฬาบาสเกตบอลวัดน้อยกับสมาคมกีฬาบาสเกตบอลเป็นสมาชิกกันอยู่ป่ะครับ
สมาชิกกัน
อ๋อด้วยผลงานด้วยการต่อเนื่อง
ครับ
ครับท่านผู้บริการอยู่มาเป็นผู้บริหารมาหลายโรงเรียนอยู่วัดน้อยรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่า อ่าอยู่วัดน้อยรู้สึกอบอุ่นครับเนื่องจากเนื่องจากทีมงานหรือคุณครูที่นี่อยู่กันอย่างครอบครัว
อืมที่นี่อยู่กันแบบ ครับ ครับ
และเป็นคุณครูที่มีความสามารถ
อืม
ในหลากหลายเรื่องทุกเรื่องได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคณะครูและผู้บริหารเพราะนั้นทำให้ผอ.สบายใจและอบอุ่นใจที่จะบริหารที่โรงเรียนวัดน้อยต่อไปครับ
ครับ ครับแน่นอนครับวัดน้อยไม่ได้เป็นโรงเรียนหญิงล้วนวัดน้อยเป็นโรงเรียนสหะก็คงต้องถามให้ นักเรียนชายครับ ส่วนใหญ่นักเรียนชายวัดน้อยเล่นกีฬาอะไรกัน
นักเรียนชายส่วนใหญ่ก็สนามสืบเนื่องจากสนามเราก่อนนะครับข้อจำกัดจำกัดมากเพราะฉะนั้น
จำกัด อืม ไม่มีกลางแจ้ง
ไม่มีกลางแจ้งมีอยู่นิดหน่อยนิดหน่อยเพราะพื้นที่เราเนี่ยสองไร่เท่านั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นค่อนข้างจำกัดที่
กับเด็กจำนวนทั้งหมด
จำนวนตอนนี้เจ็ดร้อยฮะ
ประมาณเจ็ดร้อยคน
ครับผมก็จะแน่นเพราะฉะนั้นนักเรียนชายก็ส่วนใหญ่จะฟุตซอลฟุตซอลตะกร้อพวกนี้ไป
อืม แต่สิ่งหนึ่งที่ได้รับความอนุเคราะห์จากวัดน้อยนพคุณก็คือได้ใช้สถานที่ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้บริเวณรอบๆของโรงเรียนวัดน้อยนพคุณในช่วงนี้ยิ่งสร้างโดมด้วย
ครับ ฮะ
เห็นบอกว่าจะเสร็จอีกไม่กี่เดือน
อ่าหนึ่งเดือนครับประมาณ
อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะเสร็จนะครับสำหรับศิษย์เก่าหรือว่าผู้ที่จบวัดน้อยนพคุณไปแล้วอยากจะกลับมาช่วยกันพัฒนาวงการทั้งกีฬาบาสเกตบอลทั้งวิชาการของวัดน้อยนพคุณก็สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมท่านผู้อำนวยการมนัสได้
ได้
ห้องผู้อำนวยการอยู่ชั้นสองที่เดิม
ครับชั้นสองที่เดิมครับ
นะครับแล้วก็ ตอนนี้การจราจรอาจจะติดขัดเล็กน้อยเพราะว่ามีการก่อสร้างแต่ว่าหลังจากเดือนหนึ่งแล้วก็คงจะมีลานจอดรถให้คณะคุณครูแล้วก็ผู้ที่มาเยี่ยมชมวัดน้อยนพคุณในอนาคตเป็นยังไงครับตามสายตาท่านผู้อำนวยการมนัส
ตามสายตาของผมนะครับ ในเรื่องของกีฬาเนี่ย โดยเฉพาะบาสเกตบอลก็คงจะ พัฒนาอย่างต่อเนื่องไป และในเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวิชาการหรือกิจกรรมอื่นๆพัฒนาผู้เรียนทั้งหลายทั้งปวงก็จะพัฒนาคู่ขนานเพราะโรงเรียนวัดน้อยนพคุณเนี่ยมีบุคลากรที่ทรงคุณค่าอย่างรอบด้าน
ครับ
ดังนั้นการพัฒนาโรงเรียนไม่ยากครับไม่ยากแล้ว แล้วชื่อเสียงของวัดน้อยนพคุณก็ก็จะไปที่รู้จักกันไปทั่วไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลหรือเรื่องอื่นอื่นก็ตามครับ
ครับ และแน่นอนครับคงให้ท่านผู้อำนวยการมนัสในฐานะที่เราเป็นสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อม คัดเลือก ยู สิบหก ชิงแชมป์เอเชียของสมาคมกีฬา ช่วยให้กำลังใจเด็กๆ ที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปทำศึกครั้งที่สี่นะเนี่ยครับ
ครับ ใน ที่จะไปที่อินโดนีเซียปีนี้เราได้ขึ้นมาดิวิชั่นหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ปีที่แล้วเราเป็นแชมป์ดิวิชั่นสองงานไม่ง่ายเพราะในดิวิชั่นหนึ่งนั้นมีทีมระดับ
แชมป์ ใช่ครับ
แนวหน้าของเอเชียไม่ว่าจะเป็นจีน
จีน
ญี่ปุ่นเกาหลีก็ตาม
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่ก้าว
อืม
ที่หนึ่งก็คงยังไม่มีก้าวที่สองต่อไป
ครับ
ก็คิดว่าคงสนุกและก็ เป็นประสบการณ์อันล้ำค่ามาถึงขณะนี้คงไม่กลัวใครแล้วนะครับก็ ในอีกหนึ่งเดือนเนี่ย ที่จะฝึกซ้อมอาจจะใช้ที่วัดน้อยได้ไหมถ้าทราบว่าเป็นเป็นที่สถานที่ฝึกซ้อม
ครับ
ก็ยินดีสนับสนุนและให้กำลังใจ
อืม
นักกีฬาเพราะว่าเช้าหรือตอนเย็นหมอมีเวลาก็จะขึ้นมา
ครับ
ให้กำลังใจนักกีฬาทุกวัน
ครับ
ถ้าไม่มีภารกิจที่ไหน ก็เปรียบเสมือนบ้านที่สองของผมเหมือนกันเพราะผมเป็นนักกีฬาเพราะฉะนั้นมีกีฬาอยู่ในสายเลือด
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้กำลังใจนักกีฬาโดยตลอด
ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนั้นก็คือ V Victory ของท่านผู้อำนวยการมนัส ปิ่นนิกรครับทางรายการ V Sport ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการมนัสเป็นอย่างสูงครับ
ครับผมขอบคุณครับ